สวัสดีค่ะแม่นกน้องโปรแกรมหากหายไปนานเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมารีวิว box set นะครับ
คืออะไรครับ
เดี๋ยวก็ดูนะครับ
ตู้เซฟหรือกระป๋องออมสิน
ตู้กระปุกออมสินครับคุณไม่รู้นี่นะครับด้านเปิดอยู่ฝั่งนี้
อ้าวครับ
ผมตัดเทปไปแล้วนะครับ อันนี้ครับ ด้านในจะมีสติกเกอร์แบบนี้นะครับ อันนี้ผมแปะไปแล้ว เขาจะมีให้นะครับ นี่ หน้าตาแบบนี้ เราเริ่มแรกมาก็ใส่ฐานตรงนี้ กดหนึ่งสองสามสี่ แล้วถ้ามันเป็นสีฟ้าเป็นสีเขียวนะครับ อันนี้ก็จะเปิดมาแต่ผมเปลี่ยนรหัสแล้ว ถ้า
ใส่รหัสได้ใช่ไหมครับ
มันถ้าเขาพูด password correct เป็นสีเขียวก็จะเปิดมาได้นะ
อื ม ครับ ไว้เก็บอะไรครับข้างใน
โอ้ โทรศัพท์ครับ กระตังนะครับ เหรียญหยอดตรงนี้นะครับ ถ้าถ้าคุณไม่อยากไปหยอดเล่นๆอยากหยอดเล่นๆแบบตังดูดนะครับ แล้วก็เก็บตังค์ด้วยก็มานี้เลยครับ Lazada Shopee มีครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมหยิบตังค์ออกมาให้ดู นี่ครับ แล้วก็นี่ครับนี่เออ
ที่ใส่แบงค์ใช่ไหมครับ
เสียบเข้าไป ก็จะดูดแบบนี้
โอ้ มีเสียงด้วยครับ
แต่ผมสอนเปลี่ยนรหัสนะครับ แล้วก็ติ๊กเกอร์ติดตรงนี้เรานิ้วสแกนนะครับ กดรหัสสูตรสี่ตัวแล้วก็สแกนถึงมันจะเปิด
โอ้ ลายนิ้วมือใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นลายนิ้วมือ รหัสแรกก็คือศูนย์สี่ตัวนะครับ
ครับ
นี่ครับ ถ้าอยากเปลี่ยนรหัสนี่ตรงนี้
อืม ครับ
แล้วอย่างเช่นผมจะเปลี่ยนเป็นหนึ่งสองสามสี่นะครับ แล้วพอเสร็จแล้วก็กดตรงนี้ครับ
ตรวจชาร์ปใช่ไหมครับ พาสเวิร์ดมีกี่สี่ตัวเหรอครับ
ใช่ กดสี่ตัวครับ
ครับ
นี่ครับ ผมใส่ไปหนึ่งสองสามสี่ใช่ไหมครับ ก็จะเปิดได้นะคะ อย่างเช่นถ้าผมใส่รหัสเดิมที่ผมไม่ได้ใส่เมื่อกี้ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเปิดได้ ผมเคยจำรหัสไม่ได้ครั้งหนึ่งแล้วครับ ผมเอาโทรศัพท์ออกมาไม่ได้แต่ถ้าคุณจำรหัสไม่ได้นะครับ
ต้องทำยังไงครับ
คุณก็จดไว้ไม่ก็ถอดถอดตรงนี้ออกไขน็อตถอดออกแล้วถอดถ่านสองก้อนออกแล้วใส่ใหม่นะครับ ก็จะรีเซ็ตเป็นศูนย์สี่ตัวใหม่เลยครับ ผมลองแล้วเมื่อ
ใจหายแวบเลยใช่ไหมครับ
ใจหายเลยครับเมื่อคืน
จำรหัสผ่านไม่ได้
จำไม่ได้
เมื่อเช้ามีคนงอแง <laughs>
ใจหายครับ นี่ครับข้างหลังจะเป็นแบบนี้ข้างหน้าเป็นแบบนี้ นี่ครับ นะครับ ครับเขาก็จะมีสติกเกอร์ติดตรงนี้นะ ผมยังไม่
โอเค
นี่ครับแล้วตรงนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันคืออะไรนะครับนี้
เปิดแล้วครับ
ไม่รู้อ่ะ ผมไม่กล้าเดี๋ยวอันนี้มันเสียนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องแม่นกน้องโปรแกรมด้วยนะคะ
บายบายค่ะ
บ๊ายบาย ถ้าจะ